ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ชุดจับวิน เลขหลุดฮานอยมัดรวม ของลูกแก้วพาปัง วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางชุดจับวิน เลขหลุดฮานอยมัดรวมวันนี้ หก สี่ สอง แปด เจ็ด
ชอบเลขตัวไหนจับวินตามชอบนะครับ แนวทางโดย น้องลูกแก้ว พาปัง
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ